มาดูเรื่องของการจัดระเบียบทางเท้ากันบ้างนะคะ ยังคงอยู่ที่จังหวัดสงขลานะคะ ทางด้านเทศบาลนครหาดใหญ่เองค่ะ เดินทางจัดระเบียบทางเท้าย่านถนนนิพัฒน์ขออภัยค่ะนิพัฒน์ภักดีนะคะ หลังโรงแรมฟลอริดาค่ะ ซึ่งพ่อค้าแม่ค้านะคะ ก็เปิดพื้นที่ทางเท้าให้สัญจรได้อย่างปลอดภัยนั่นเองค่ะ นายอามัดเบนอาลี รองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่เทศกิจชุมชน เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ลงพื้นที่เดินหน้าจัดระเบียบทางเท้าย่านถนนนิพัฒน์ภักดี หลังโรงแรมฟลอริดาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ โดยขอความร่วมมือประชาชน ผู้เป็นเจ้าของอาคาร ผู้ประกอบการห้างร้าน ร่วมกันปรับภูมิทัศน์หน้าบ้านหน้าอาคาร หรือหน้าร้านค้า โดยการที่ไม่ตั้งวางสิ่งของบริเวณทางเท้าฟุตบาทฝาคูระบายน้ำหรือบนถนน ทั้งกระถางต้นไม้ ป้ายโฆษณา ป้ายประชาสัมพันธ์ โต๊ะหินอ่อน รถจำหน่ายสินค้าหรือสิ่งของอื่นๆที่กีดขวางทางเดินหรือว่าทางเท้านั่นเองค่ะ เพื่อร่วมกันจัดระเบียบทางเท้าและฟุตบาทให้ประชาชนเดินสัญจรได้อย่างสะดวกและปลอดภัย ด้านรองนายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่นะคะ ก็ได้เปิดเผยว่าถนนเส้นดังกล่าวนี้ค่ะ เป็นเส้นทางที่ประชาชนนิยมใช้สัญจรจำนวนมากเนื่องจากว่าสามารถเดินทางไปได้หลายเส้นทาง ทำให้การจราจรเส้นทางนี้มีบางช่วงติดขัด ประกอบกับถนนเส้นนี้ค่ะ เป็นย่านการค้า มีร้านค้าร้านอาหาร ตลาดนัดยามค่ำคืนทั้งสองฝั่งถนน มีพ่อค้าแม่ค้ามาวางแผงจำหน่ายอาหารมากมาย บางราย วางล้ำพื้นที่ทางเท้า ถึงแม้ว่า หรือแม้แต่การวางป้ายนะคะ กีดขวางทางเดินค่ะ ส่งผลให้ประชาชนที่มาใช้บริการไม่สามารถเดินทางเท้าได้ จึงต้องเดินบนท้องถนนแทนค่ะ ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ดังนั้นทางเทศบาลนครหาดใหญ่เองนะคะ เห็นความสำคัญ จึงได้เดินหน้าจัดระเบียบพื้นที่ทางเท้า โดยการผนึกกำลังกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่าย ช่วยกันเคลียร์พื้นที่ โดยการเลื่อนรถเข็นพ่อค้าแม่ค้าที่ล้ำพื้นที่ทางเท้าพร้อมยกกระถางต้นไม้หรือแม้แต่การตัดแต่งกิ่งต้นไม้ให้เป็นระเบียบเรียบร้อย เพื่อคืนทางเท้าให้กับประชาชน และคืนถนนให้กับสังคมนั่นเองค่ะ